ก็วันนี้นะครับมีหลายความเห็นเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลที่ตอนนี้เองยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยังมีข้อเสนอเรื่องของการรอสวให้หมดอำนาจเรื่องของการโหวตนายกออกไปก่อน
อืม ค่ะ
สิบเดือนเนี่ยซึ่งอีกหนึ่งท่านที่ออกมาให้ความคิดเห็นนะครับก็คืออาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีคืออาจารย์บอกไว้แบบนี้นะครับบอกว่าก็คือเรื่องของการรออายุของสวสิบเดือนเนี่ยอาจารย์วิษณุบอกว่าโอ้โหมันมีวิธีอื่นอีกอีกเยอะแยะเลยนะ
อืม ค่ะ
คืออาจารย์พูดทิ้งท้ายไว้ประมาณว่าก็คิดให้หนักนิดหน่อยหนักหน่อยเบาหน่อยก็ถอยออกมาบ้าง
อืม
ไม่จำเป็นที่จะต้องรอลากยาวไปสิบเดือนรอสวหมดวาระแล้วก็ยืนยันนะครับแม้ว่าสวจะหมดเวลาไปแล้วเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยอาจจะหมดเรื่องของการโหวตนายกแต่ว่าสวชุดนี้เนี่ยจะยังคงรักษาการจนกว่าจะได้สวชุดใหม่นะครับ ก็วันนี้อาจารย์วิษณุเครืองามนะครับได้มีการแสดงความคิดเห็นต่อข้อเสนอที่ตอนนี้มีการพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้นะครับก็คือเรื่องของการยืดเวลาการโหวตนายกออกไปสิบเดือนซึ่งก็ตอนนั้นเนี่ยจะทำให้สวเนี่ยหมดอำนาจในการโหวตนายกซึ่งอาจารย์วิษณุบอกว่าคือเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่เคยได้ยินนะ ได้ยินมาแต่ว่าพรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ยเขาจะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วก็รัฐบาลเองก็ไม่อยากให้อยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเพราะแต่ละคนเนี่ยตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วหลายคนเองก็อยากแยกย้ายอาจารย์บอกว่าก็ตอนนี้ครม.ชุดนี้หลายคนก็จะไม่ไปต่อละหลายคนก็อยากให้จะจบๆซะหลายคนจะได้อยากไปทำมาหากินของตัวเองสักทีนึงอาจารย์บอกแบบนี้
ค่ะ อืม
ทั้งนี้เนี่ยอาจารย์วิษณุยังบอกด้วยนะครับบอกว่าพรรคเพื่อไทยเองก็พูดไว้ว่าคิดเรื่องนี้เนี่ยเรื่องของการยืดเวลาสิบเดือนเนี่ยน่าจะเป็นทางออกสุดท้ายเพราะว่ายังมีวิธีอื่นอีกมากมายแล้วก็ไม่ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะต้องมีการถ่วงเวลาให้ยาวไปถึงขนาดนั้นเรื่องของการโยกย้ายข้าราชการก็จะลำบากงบกลางก็มีปัญหางบใหม่เข้าสภาก็ไม่ได้แล้วก็ระหว่างนี้เองตอบกระทู้รัฐบาลก็ต้องไปตอบเองเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงความเห็นของอาจารย์วิษณุกันดูก่อนนะครับ
อืม
จะไปทำอย่างนั้นทำไม ในเมื่อ มันไม่ได้ลำบากยากเย็นในการตั้งจนถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่าหนักนิดเบาหน่อยถอยหน่อยอะไรกันหน่อยมันก็สามารถทำได้ ผมถึงได้บอกว่ารัฐบาลที่รักษาการขณะนี้ก็ไม่ได้อยากจะอยู่อย่างนั้นฝ่ายเขาเองก็คงไม่ได้อยากจะให้เป็นอย่างนั้นประชาชนยิ่งไม่อยากใหญ่อยากเห็นรัฐบาลเดียวจะพรรคไหนก็ช่างมันเถอะช่วยมันเป็นรัฐบาลทีเถอะ
ก็อาจารย์วิษณุบอกนะครับหนักนิดเบาหน่อยแต่ดูแล้วไม่ค่อยเบาเท่าไหร่เลยนะ
<laughs> ค่ะ
มีแต่หนักๆนั่นเลยนะครับอาจารย์วิษณุครับอืม
อืม ค่ะ อาจารย์วิษณุเขาก็เหมือนท่านก็บอกว่า
อืม
สิบ เดือนมันก็นานเกินไปแล้วเราก็ไม่ต้องรอขนาดนั้นแต่ทีนี้พอถามว่าถ้าเกิดว่าสวหมดอายุแล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะคัดสรรกันยังไง
อืม ครับ
อาจารย์วิษณุบอกว่าในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าในระหว่างการคัดสรรสวชุดใหม่ สวชุดเก่าเนี่ยต้องรักษาการต่อไปก่อน แต่ว่าไม่สามารถมีส่วนในการเลือกนายกรัฐมนตรี เพราะว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยล็อกเอาไว้ ห้า ปี พอครบ ห้า ปีในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปีหน้าก็คือปี หกเจ็ด ก็หมดไป วาระ เอ่อ ซึ่งสสก็หมดวาระตามไปด้วย
อืมครับ
โดยสสที่อยู่เขาให้อยู่เพื่อปฏิบัติหน้าที่อื่น ไม่ใช่หน้าที่ตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ไม่ใช่การเลือกนายกค่ะ ส่วนการคัดสรรสวใหม่เนี่ยจะใช้เวลานานแค่ไหน อันนี้หลายท่านสงสัยแน่นอน
ครับ
ก็ไม่ทราบนะคะ เพราะว่าต้องมีกฎหมายลูกในการคัดสรรด้วย โดยคัดสรรจากอาชีพ
อืม
ไม่ได้คัดสรรเป็นจังหวัด เรื่องนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตเนี่ยเป็นคนจัดหา ซึ่งหากว่าสวชุดนี้ใกล้หมดวาระ ทางกกตเขาก็จะต้องเริ่มมีการคิดวางไทม์ไลน์กันต่อไปละค่ะ
อืม ครับ ทีนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งเรื่องของมีโอกาสไหมถ้าเกิดว่าจะมีการแก้ไขเรื่องของการคัดสรรสวที่มาจากเรื่องของการคัดสรรเนี่ยถ้าเปลี่ยนใหม่ให้เป็นแบบแบบการเลือกตั้งเนี่ยจะทำได้ไหมอาจารย์วิษณุนะครับก็บอกว่าสวก็มาจากการเลือกตั้งนะเพียงแต่ว่าไม่ได้มาจากการเลือกตั้งทางตรงแต่เป็นการเลือกจากสาขาอาชีพมาเป็นกลุ่มๆแล้วก็มาคัดสรร
อืม ค่ะ อืม
แต่ถ้าจะแก้ไขใหม่เป็นการเลือกตั้งเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญคือทางอาจารย์วิษณุบอกไว้นะครับประมาณว่ามัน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 เรื่องใหญ่มากๆใหญ่สุดๆเลยขนาดที่จะต้องไปทำประชามติออกมาก่อนเลย
ค่ะ
ทั้งนี้นะครับบทบัญญัติของการคัดสรรสวใหม่เนี่ยเขียนไว้อยู่หลายมาตราถ้าจะแก้จะต้องรื้อแต่คิดว่าไม่มีใครอยากทำแบบนั้นนอกจากจะเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเลยครับ
อืม
อืม
อ่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาตามต่อกันเรื่องของการเมืองจนกว่าจะมีการโหวตนายกครั้งต่อไปซึ่งประชาชนหลายท่านก็
อ่ะครับ อืม อืม ครับ อืม
ยังรอคอยเรื่องนี้กันอยู่ แต่ว่าเราก็ยังมีข้อจำกัดอีกหลายอย่างนะคะ
อืม อืม คือตอนนี้คุณผู้ชมครับก็เป็นเวลาที่ดีที่คุณผู้ชมจะได้พักผ่อน
ค่ะ
พักหายใจให้เต็มปอดเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของข่าวการเมืองหลังจากนี้ไปอีก หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยอาจจะเบาลงนิดนึง
อืม
ก็อาจจะไปพีคอีกทีนึงหลังจากหยุดยาวเพราะล่าสุดครม.ประกาศหยุดยาวมาแล้วหกวันอ่ะก็พักหายใจกันก่อนนะครับเรื่องของการเมือง
ค่ะ จาก